สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมนะสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ การปรับเพิ่มนะคะการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็ ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะค่ะมีกระทู้หนึ่งสำหรับท่านหนึ่งที่สอบถามมา ค่ะผู้สูงอายุค่ะเป็นคำถามว่าเงินผู้สูงอายุเข้าทุกวันที่เท่าไหร่ ค่ะ ขออนุญาตตอบในส่วนของคำถามแรกก่อนก็คือปกติเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะโอน เข้าบัญชีของผู้สูงอายุเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่สิบของทุกเดือนหากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะกรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับคำถามที่สองผู้สูงอายุค่ะที่อายุแปดสิบ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับเงินจะได้รับจำนวนเงินเท่าไหร่คะและเงินจะเข้าในวันไหนค่ะก็ เอ่อเป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะมาดูในส่วนของระเบียบใหม่ ค่ะระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลบังคับใช้ค่ะตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะจ๊ะค่ะก็โดยปกติถ้าเป็นระเบียบเดิมการปรับเพิ่มขึ้นตามช่วงอายุขั้นบันไดจะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณจะไปปรับในช่วงไหนจะไปปรับในช่วงปีงบประมาณถัดไปไม่ว่าท่านจะครบเจ็ดสิบไม่ว่าจะท่านจะครบแปดสิบหรือเก้าสิบปีขึ้นไปนะจ๊ะจะไปปรับในปีงบประมาณถัดไปค่ะก็ ขออนุญาตเอ่ยถึงในช่วงของขั้นบันไดนะคะหกสิบถึงหกสิบเก้าปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทระเบียบเดิมจะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณ ค่ะจะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณนะจ๊ะระเบียบใหม่ล่าสุดซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อที่เก้าค่ะหากมีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตามมติครม.
ค่ะให้มีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณเดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไปนะจ๊ะหากผู้สูงอายุไม่มีวันและเดือนเกิดให้พิจารณาวันและเดือนเกิดตามมาตรา สิบหก แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะอันนี้เป็นระเบียบใหม่ค่ะมาดูคำถามท่าน ที่สอบถามมาก็คืออายุ แปดสิบ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจะได้รับเงินจำนวนเท่าใด ค่ะท่าน แปดสิบ ปีค่ะ แปดสิบ ปีในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระเบียบใหม่นี้มีให้มีการปรับทันทีแต่ด้วยระเบียบใหม่มีผลบังคับใช้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นค่ะท่านรับอันเดิมก็คือ เจ็ดร้อย บาทท่านก็มีการปรับนะคะหลังจากระเบียบมีผลบังคับใช้ก็คือปรับเป็น แปดร้อย บาทนะคะช่วง เอ่อ เจ็ดร้อย เป็น แปดร้อย ค่ะก็ความต่าง หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทท่านจะได้รับในช่วงไหน ค่ะ หนึ่งร้อย บาทท่านในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นท่านปรับแล้วนะจ๊ะไม่ต้องรอในปีงบประมาณถัดไปแต่ท่านจะได้เอ่อหนึ่งร้อยบาทส่วนต่างค่ะส่วนต่างก็คือท่านรับแปดร้อยบาทเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งร้อยบาทส่วนต่างท่านจะได้ในช่วงไหนค่ะกรมบัญชีกลางค่ะได้โอนเงินมายังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันแล้วนะคะตามข้อที่เก้ามีการปรับตามมติครม.ทุกท้องถิ่นค่ะท้องถิ่นที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ค่ะก็โอนมาแล้วและทำการเบิกจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเงินเข้าบัญชีสำหรับผู้มีสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะค่ะในปีงบประมาณถัดไปค่ะท่านก็จะได้รับแปดร้อยบาทค่ะเป็นต้นไปนะจ๊ะสำหรับท่านที่อายุครบแปดสิบค่ะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังระเบียบมีผลบังคับใช้ท่านรับทันทีณเดือนค่ะณเดือนที่ท่านครบนะจ๊ะณเดือนที่ท่านครบและเดือนถัดไปก็กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์โอนเงินให้กับท่านเป็นเงินจำนวนแปดร้อยบาทของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมนะคะค่ะก็ส่งรายละเอียดส่งคำถามมาได้เลยว่าจะถามในเรื่องของอะไรสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุนะจ๊ะทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ